มาเด้อมันนี้กินแกงเห็ดแกงเห็ดอันนี้เป็นนำมันนำใบพักแมีงก,ก็ซื้อเกาลีบุงจากใบพักขมพักขมเกาหลีบ่มียานางนะ่ะเอาพักขมเกาหลีนะมา,สาใส่แทนใบยานางกนะ็ไเด้แซบคือเกาแล้วเ็าแกาแซบคือกันแทนใบยานางอ่ะบุมีใบยานาง เอาบันใบพักค่เกาหลีมาแทนใบยานะังอันนี้เห็นแตนเป็นนำ้นำนี่เป็นเขื่อนจะคุ้นๆเน,นีน่ยเป็นนำ้ำคอยใจเขาไร่บทแซบ่แซบแจ็บไหมพี่เจ้า เห็ดค่อยคือบ่เห็นเห็ดเห็นแต่นำ้ำคิคคมคุ้นค่ะใส่ใบผักคขมเกาหลีเห็นใบยานางบัดเฮาบงโกใบายานาง นพราะสิไข่ผมกินตอนแรกว่าจะใส่อ,อหน่อแฮงแบะยาเหล็งบดใส่เห็ดกระไรแซ่บปั่นน้ำซุปพักไหม Hai hmm. <laughs> cek mean buat hmm. buat ไม่กินเขาแต่บอกินเขาเฮสนุนที่ให้มันจอยแต่จะไหนกินเอากินเอาแบบนี้ แกงฮิตปันผักคขมเห็นใบยนบันง์ริวบดไส่ก็ได้แต่เนี่ยเขาลองเห็ดเบิง่งเอามันซิแซ่แสบปะแซ่บใส ชิ้มน้ำกาเเียดไหมของบมันเป็นแบบคุ้นๆเป็นตาเซพนะอลองเอาไปกินมึงลองเอาไปเห็ดกินมึง ครูดได้อยู่เกาหลีลงันแล้วพักคมเกาหลีไปปัน่นปั่นใส่กับเขานะ่ะเห็ดแกงนอนอะ่ะแซ่บได้ไส่แเ่นใบายานาว ผักขมที่บุคมค่อยกะคิดงออยากกินแกงนอบวมีใบายานาะอยากกินอ้อนอบวมีใบายานาะหูละบันี้ ใส่ใบผักก้มเกาหลีนี่แหละตางใบนาเ็จ

好了,好了，拜拜。